อ่ะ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 ชอบไปดิชอบไปดิชอบไปดิฮู้ฮู้งั้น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 
อ่าร้อนเหรอ
กล้องโดด
จะพาควายไปอาบน้ำนะคุณผู้ชม แล้วก็ควายจะวิ่งมากเลยนะคุณผู้ชม
โอ้โห
ก็เตรียม
จะโดดลง
ไป ไป ไป
ทางวิ่งนะ
ห้ามวิ่ง ไปเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าวิ่งแรงลูกน้องกล้องตกใจ ไป
ไปยัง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 
ยศยศอย่าวิ่งแรงอย่าวิ่งแรงยศยศยศ
ต้นตกเลย
ยศ
เลือด
ต้องจับอย่างนี้ <laughs> กล้องหนุนดูกล้องหนุนกล้องหนุนดูกล้องแต่ว่าออกหมด ไม่ต้องกลัวมันไม่วิ่ง พาไม่ให้มันวิ่ง ไปอาบน้ำกัน จะพาน้องไปอาบน้ำก็มาอยู่ใกล้แล้วตรงนั้นไปอยู่ดักๆหนุนเออ จะพาน้องไปอาบน้ำ
กันนะ
นี่บอกคุณผู้ชมไปอาบน้ำ <laughs> จะไปยีเด้อป่ะนี่
คุณผู้ชม คุณผู้ชมสวัสดีครับคุณผู้ชมเข้าผมครับ
อาจจะพามันวิ่ง
อู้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 
ไป พาเดิน มาหอมวิ่งมาวิ่งวิ่งวิ่งมาถ่ายตรงนี้ เออวิ่งมาถ่ายตรงนี้จะได้เห็นหน้าเออ พอแล้วบ๊ายบายพาไปอาบน้ำก่อนคุณผู้ชมไปไปอาบน้ำจ้าน้องไม่ต้องวิ่ง
บ๊ายบาย
พาไปอาบน้ำจ้าพาน้องไปอาบน้ำ
ฮัลโหล ไปพาไป
กล้องดูกล้องว่ะนุน พาน้องไปอาบน้ำจ้า
ฮัลโหล
พอแล้วลูก